หญิง บริสุทธิ์ ไม่ใช่ประเด็นสำคัญ แม่ม่ายแต่งงานใหม่ เป็นเรื่องปกติสมัยสามก๊ก หลังจาก กำฮูหยินผู้เป็นภรรยาเอกเสียชีวิตลงเล่าปีได้ซุนซางเซียง น้องสาวซุนกวน มาเป็นฮูหยิน ภรรยาเอก ภายหลังซุนกวนรับซุนฮูหยินกับกังตัง ตำแหน่งภรรยาเอกว่างลง เล่าปีเหลือแต่อนุภรรยา จึงไปสู่ขอตบแต่ง นางง่อซี ที่เคยเป็นภรรยาเล่าหมอมาเป็นภรรยาเอกของตน ดังที่พงศาวดารสามก๊กจี้ภาคจกก๊ก บทชายาของสองกษัตริย์บันทึกไว้ หลังจากเล่ามอตายง่อซีเป็นแม่ไม้ เราค้นนางเสนอเล่าปีให้รับนางเป็นภรรยาเอกเล่าปีเห็นด้วย ถึงรัชศกจางอู้ปีแรกเล่าปีครองราชสถาปนา นางง่อซีเป็นฮองเฮานะครับ ไม่ใช่แต่เล่าปีเท่านั้นนะครับ ยังมีผู้นำในสามก๊กอีกหลายคนที่รับแม่ไม้มาเป็นภรรยานะครับ พงศาวดารสามก๊กจี้ภาคงอกก๊ก บท ประวัติพระชายาก็บันทึกว่าซุนกวนมีชายาทั้งหมดหกคนนะครับ สีอูหยิน ซึ่งเป็นหนึ่งภรรยาทั้งหกนั้นเคยแต่งงานกับ ลู่จางมาก่อน หลังจากลู่จางตาย ซุนกวน ซึ่งขณะนั้นเป็นเถาลี่เจียงหวิน หรือขุนพลปราบเฉลยนะครับได้สู่ขอ นางมาเป็นภรรยา แต่สีฮูหยินมีนิสัยขี้อิจฉา เข้ากับภรรยาคนอื่นไม่ได้ซุนกวนจึงไม่ตั้งเป็นฮองเฮานะครับ นิยายสามก๊กตอนที่สามสิบสามกล่าวว่าหลังจากโจโฉปราบอ้วนฮี บุตรอ้วนเสี้ยนได้แล้ว นางเอียนซีภรรยาอ้วนฮีหนีไปแอบในบ้านจูผี ไปตรวจค้นในคฤหาสน์พบนางเอียนซีผู้งามดังหยกดังดอกไม้ก็ยึดไว้เป็นของตน โจโฉก็เห็นชอบให้จูผีรับนางไปเป็นภรรยา ส่วนเล่าปีซุนกวนและจูผีล้วนแต่งกับแม่ไม้ แสดงว่าทัศนะต่อพรหมจารีของผู้หญิงไม่เข้มข้น ไม่มีความคิดเรื่องห้ามหญิงม่ายแต่งงานนะครับในยุคสมัยก๊ก สามก๊กนะครับ พงศาวดารซื่อจี้บทประวัติซื่อมาเซียงหยูหรือกวีเอกยุคราชวงศ์ฮั่นตะวันตกบันทึกไว้ว่า หลังจากนางจั่วเหวินจุนเป็นม่าย เห็นซือหมาเซียง หยู รูปร่างสง่างามนะครับจึงหนีตามกวีเอกผู้นี้ไป เหตุการณ์เช่นนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกในยุคราชวงศ์ฮั่นนะครับ ช่วงปลายราชวงศ์ฮั่นตะวันตกภรรยาจูไหมเฉินหย่าแล้วก็แต่งงานใหม่ ในยุคราชวงศ์ฮั่นตะวันออก หญิงม่ายแต่งงานใหม่เป็นเรื่องปกติทั่วไปนะครับ เช่นกวีหญิง ชัยหวินจี้หรือซัวบุญจี หรือซัวเอี่ยมในนิยายสามก๊ก ก็แต่งงานถึงสามครั้งนะครับ ครั้งนั้นก็ไม่ได้มีคำตำหนิ วิจารณ์อะไรนะครับ ฉะนั้นจึงเห็นได้ว่าทัศนคติเรื่องความบริสุทธิ์ หรือพรหมจารีของผู้หญิง ไม่ใช่ถือสาหนักหนาในสังคมจีนสมัยโบราณนะครับ หากเป็นสภาวะที่ผ่อนปรนต่อเพศหญิงในยุคสามก๊ก การแต่งงานกับแม่ม่าย เป็นเรื่องธรรมดานะครับ